อ่ะ หลังจากข้อนี้ให้เวลาทำไปแล้วเนาะครับเพราะฉะนั้นอันนี้พิงค์ได้ว่าเขาถามว่าจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับสมการในข้อนี้ไม่ต้องกระจายนะหนูกระจายปะไม่ได้กระจายใช่ปะ
ไม่ได้กระจายค่ะ
ทำตรงๆง่ายๆเลยจับยังไงบ้างอันนี้พี่เคยพูดอยู่ว่าจับแต่ละก้อนเท่ากับ0เท่ากับ0ปะ และยังไงต่อส่วนก้อนล่างต้องไม่เท่ากับ0ป่ะเพราะว่าอะไรถ้าส่วนเป็น0จะหาค่าไม่ได้
อืม ไม่ได้
ตามทันไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เขียนออกมาอย่างนี้ก่อน มองเครื่องหมายเป็นเท่ากับไปก่อนเลยอ่ะแล้วก็ x ไม่เท่ากับ0แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ 2x บวก1ไม่เท่ากับ0คราวนี้พี่ก็จะได้ว่าอันนี้ได้ x เท่ากับอะไรนะลบ1 เท่ากับ3ปะ
-1
อันนี้ได้ละโอเคต่อไปแล้วก็
อืม
x ไม่เท่ากับลบ1ส่วน2ปะ
ใช่
เกิดจากการที่เราย้ายไปลบก่อนแล้วก็เดี๋ยวย้ายไปหารอีกหนึ่งที่คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาว่าเส้นจำนวนทั้ง4ตัวด้วยกันครับอันนี้อย่างไวเลยลูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูได้ น้อยสุดก่อน ลบมากๆคือลบ1เนาะ ต่อไปลบ1ส่วน2ต่อไปเป็น0แล้วก็3ครับเราจะเรียงจากน้อยไปมากนะครับ สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคืออะไรหน้า x ทุกตัวเป็นไงนะดูจากโจทย์เป็นบวกหมดเลยปะ ตรงข้างหน้าตรงเนี้ยเป็นบวกหมดเลยงั้นก็ไม่ต้องจัดรูปเลยทางนั้นก็เริ่มสตาร์ทได้เลยเริ่มที่บวกก่อนฝั่งขวานะ โอเคเริ่มไล่อันนี้สรุปไปให้แล้ว
อืม
บวกลบบวกลบแล้วก็บวกพยายามใส่วงกลมรอบๆไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตีอักษรเดี๋ยวมันจะตีพวกตัวเลขสี ม่วงของพี่หรือชมพูนั่นเอง ทึบ ใส่ทึบทุกตัวแต่ว่ายกเว้นตรงที่เป็นลบ1ส่วน2กับ0ที่เหลือเป็น ทึบหมดลบ1ส่วน2กับ0เป็นโป่งนะหลังจากนั้นแล้วไงต่อ น้อยกว่าเท่ากับเอาช่วงลบปะ
ใช่
หนูตอบเลยเขาถามว่านะจำนวนเต็มที่สอดคล้องปะ เอ้ยเดี๋ยวพี่เขียนผิดช่วงไม่
อืม
infinity ตัวต้องอยู่ตรงนี้เขาถามจำนวนเต็มจำนวนเต็มมีอะไรบ้าง ก็ตอบเลย มีลบ1ปะ
-1
0ไม่ได้ต่อไป
หนึ่งสองสาม
1 2แล้วก็3ครับเพราะฉะนั้นพี่มีทั้งหมดอยู่กี่ตัว4ตัว
สี่ตัว
เพราะฉะนั้นตอบ4ตัวครับ โอเคครับ ถูกไหม
ถูกครับ